สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ พบกับพวกเรานะครับในรายการฟองฟอดคลินิกถามมาต่อไป
ครับผม
นะครับ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา
ครับ
สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
ครับ
ครับผมคุณากรหอมสลีครับผม
ครับผมศิรวิทย์อนุภาพนะครับ วันนี้นะครับเราทั้งสองคนนะครับก็จะเป็นผู้ให้คำตอบในส่วนของถามมาต่อไปนะครับสำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้ามาชมรายการเราเป็นครั้งแรก
อืม
หรือว่ารับชมกันอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
อืม
ถามมาต่อไปวันนี้สนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรม DETI ศูนย์ฝึกอบรม SolidWorks ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และยังเป็นศูนย์อบรมซอฟต์แวร์ด้านการออกแบบ ที่รองรับธุรกิจด้านการออกแบบอุตสาหกรรม สถาปัตยกรรม ครบวงจร สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม ดูข้อมูลได้ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยครับ ครับพี่คำถามวันนี้มีอะไรบ้างครับพี่
วันนี้คำถามจะเป็นเรื่องของงาน sim robot
อืม
อ่า sim robot นี่หมายถึงมันไม่ใช่ทำแอนิเมชันอย่างเดียวนะ
ครับผม
นะครับรวมถึงละการ gen code ด้วยนะครับก็คือ
อืม
sim robot จริงๆอ่ะเราอยากรู้ว่า
ครับผม
ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ robot เคลื่อนที่เนี่ยติดชนอะไรไหมอ่านะครับ
ครับผม อืมครับผม
โอเคนะฮะมาดูที่หน้าต่างโปรแกรมกันเลยนะครับ
ครับผม
โปรแกรมตัวนี้นะครับที่เราจะนำก็คือ RoboDK นะครับกับ
ครับ
SolidWorks เดี๋ยวจะทำคู่กัน
อ๋อ ครับ
นะครับโอเคนะครับในตัว RoboDK เนี่ยนะครับถ้าใครยังไม่รู้จักเนาะนะครับเรานี่นะครับกลับไปดูได้นะครับ
อ่า ครับผมมีไว้แล้ว
อ่า search ว่า AppliCAD วรรค RoboDK ก็ได้นะครับ ตอนนี้เราทำไว้สองตอน
ครับผม
นะก็คือตอนแรกจะเป็น Overview เนาะส่วนตัวตอนที่สองเนี่ยจะเป็น
ครับผม
robot ทำงาน cam
ครับ
อ่าหกแกนด้วยนะ
อืม หกแกน
จริงๆงานเป็นห้าแกนแหละ
ครับ
นะครับ ก็ใช้ robot หกแกนเข้ามาทำนะครับโอเคมาต่อกันนะครับอ่ะทีนี้นะครับเราจะไม่แนะนำตั้งแต่ต้นเยอะเนาะเดี๋ยวให้กลับจะได้กลับไปดูกันเออนะครับโอเคนี้ผมจะเลือก
ครับ ครับผม คลิปเก่าๆนะ <laughs>
robot เลยนะครับอ่าเลือก robot แล้วก็เลือก tool เนาะนะครับ tool เป็น Welgun นะนะครับโอเคนะครับก็นะครับการเลือก robot หรือการเลือก tool เนี่ยนะครับก็เลือกนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะอีกอย่างหนึ่งคือนำเข้ามาจาก
ครับผม ครับ
SolidWorks ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าต่าง
อืม
SolidWorks
ครับ
นะครับนะเวลาที่เราติดตั้ง RoboDK แล้วเนี่ยนะครับ
ครับผม
แล้วเรามี SolidWorks เนี่ยนะครับมันจะติดเข้ามาใน Add-in ครับ นะเดี๋ยวผมจะเปิด add in นี่จะอยู่ในนี้นะครับ
อ๋อครับผม
นะจะให้ดูว่านะครับระหว่างทำใน RoboDK จริงๆเขาทำได้ในระดับนึงเลยล่ะนะครับแต่ว่าถ้าบวก
ครับ
SolidWorks ด้วยเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับกับงาน
อืม ครับ
บางประเภทนะครับโอเค
ครับผม
นะมาแล้วแถบ
โรบอดีเคครับ
RoboDK นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับก็ เขาจะมีสองส่วนหลักๆเลยนะส่วนแรกคือการโหลด part เข้าไป
ครับ
นะครับโหลด part นี่เข้ามาแล้วนะครับ
อืม
เอ่อเราจะใช้เป็น export เป็น step ก็ได้นะครับ
อืมใช่เหมือนกัน
แต่เรื่องของ step ต้องดูเรื่องของ แกนดีๆ
ครับ
ว่า ในโปรแกรมเนี้ยเขาใช้แกนตั้ง
ครับ
x ทางไหนอ่าใช่แต่ว่าใน
วาย แซดยังไงครับ
ถ้าดึงจาก SolidWorks อ่ะมันจะดึงเข้าให้มันตรงกันเลยนะครับโอเค
ครับ อืมครับผม
ทีนี้ผมจะขยับชิ้นงาน ขยับออกมาหน่อยเนาะ นะครับ ปึ๊บ นะนะครับ เราจะ control เป็นตัวเลขก็ได้เดี๋ยวผมใส่เป็นตัวเลขสัก เมตรแปดแล้วกันอ่านะครับ
ครับ
โอเคนะครับส่วนที่หนึ่งจบแล้วนะครับส่วนที่สองคือนะครับการเลือก
ครับผม
path ในการเชื่อม
ครับผม
นะครับปกติเนี่ยถ้าทำในโปรแกรมเนี่ยก็ได้เราก็ move movement ตามแกนเนาะ
ครับใช่ใช่
นะครับแต่ว่างานบางประเภทครับเช่นงานเชื่อมที่มันเป็น ลักษณะยากยาก curve curve เยอะอย่างเงี้ยนะครับหรือว่างาน
ครับ ครับผม
machine ที่เป็น part machine ยากๆเนี่ย
ครับ
ถ้าทำในเนี้ยมันมันจะมันจะ
มันจะง่ายกว่า
ใช่มัน
ครับผม
ในใน RoboDK pure มันจะเหนื่อยนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวมาให้ดูใน
ครับ
SolidWorks นะครับส่วนที่สองก็คือส่วนนี้
Auto Setup
อ่าก็คือเราเลือกส่วนนะครับอ่า
ครับ
ก็คือส่วนที่เชื่อมตอนนี้มีอะไรบ้างสองเพจนี้เนาะ
ครับผม
หนึ่ง สองแล้วก็มีท่ออ่าโอเค
ครับ
นะครับนะเดี๋ยวผมจะไล่เลือกไปเนาะวิธีเลือกคือเลือกผิวอ่านี่เป็นผิวของโต๊ะนะครับแล้วก็
ครับ
ฉาก นะครับ
ครับ
คล้ายๆกับ การเลือกแนวเชื่อมเนาะนะครับใน
ครับ
SolidWorks แหละว่ามีสอง plane แล้วก็เลือกขอบนะครับ
ครับผม
โอเค อ่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับเลือกผิว ขอบ
ครับ
ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บ แล้วก็สุดท้ายตัวนี้ นะครับ
อืมครับผม
แล้วกดโอเคเดี๋ยวไปดูที่โปรแกรม นะครับ
อ๋อ
ปึ๊บ เห็นไหม
ครับผม
เดี๋ยวผมซูมนิดนึง เห็นไหมครับว่าเขาเชื่อมตาม path รวมถึงเห็นไหมเขามีการยก
อืม อ่าใช่มี
ข้าม
มี
เชื่อมยกเห็นไหมอ่า
มีเส้นให้ดูด้วยนะครับ
ใช่ เขาจะ detect ครับว่าขอบเนี่ย โปรแกรมมันจะรู้ว่านี่คือแนวเชื่อมนะ
ครับ
ส่วนเรื่องของ plane เนี่ยที่เลือกเนี่ย โปรแกรมก็จะคำนวณว่าเออเราต้องหลบมันใช่ไหมเออว่ายกให้มันหลบจากตัวฉากออกมาเห็นไหมตอนนี้ก็จะเชื่อมตรง
ครับ ครับ
โอเค นะเดี๋ยวลองกรนิดนึง อ่าโอเค นะแล้วก็เชื่อมกับไม้ฝั่งหนึ่งนะ อ่านะครับทำงานร่วมกันเนี่ยจะช่วยง่ายขึ้นนะครับแล้วก็นะครับก่อนที่เราจะ
อืม ครับผม
control ปรับแต่งค่าเนาะนะครับ
ครับพี่
เขาจะทำโปรแกรมให้อัตโนมัติตัวนี้แล้วก็ นะครับจะมีตัวนี้ อ่าเขามีแต่ละจอยแล้วก็มี speed ให้เราตั้งได้
ครับ อ๋อว่าจุดไหน speed เท่าไหร่ดี
ใช่นะครับ
อืมครับผม
โอเคแล้วก็สุดท้ายครับ ตัวนี้ส่วนสำคัญเลยก็คือการ ทำโปรแกรม นี่
อืมเจนออก
นะครับใช่ถ้าเราใช้
ครับผม
robot รุ่นนี้อยู่อันนี้เราใช้ Fanuc
ครับผม
ใช้รุ่นนี้แบรนด์นี้นะครับเอาโค้ดนี่แหละ
ครับ
นะครับ
ไปใส่ได้เลย
ใส่แฟลชไดรฟ์
ครับจบเลย
เดินเครื่องได้เลยใช่นะครับ
ครับผม
โอเคนะครับคำถามเกี่ยวกับเรื่อง sim robot ก็มีประมาณนี้ครับโอเคขอบคุณครับ
ครับพี่ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับจะได้ทำคลิปใหม่ๆดีๆมาให้รับชมกันเรื่อยๆพบกันใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สี่โมงเย็นเป็นต้นไปสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ